โอ้โห นอกบ้านนะนั่นแหละสวยสวยตรง
โดนไปแล้วนะตัวเดียวเลย มันปั๊มยาไปแล้วปั๊มยา บอกไป
ก็จะไปบ้านโหนงหน่อย
อืม
ไม่ถึงแล้วมึงเนี่ย
ตอนแรกว่าจะไม่หิวแล้วนะ
นี่ไง ลงลาโคดีกว่าปะลาโคโปเลีย
ตอนแรกว่าจะไม่หิวแล้วนะ
เห็นไหมก็บอกแล้วว่าต้องหิวไม่เชื่อกินกาแฟนี่กินกาแฟนี่หิวนะ กินกาแฟทำให้หิวอ่ะไม่รู้ดิ เป็นปะ
ไม่อะ
อ่ะโอ
ปกติจะเป็นคนที่กินกาแฟแล้วจะกินแบบอะไรไม่ค่อยได้เพราะมันจะเหมือนมันอืด
มันปวดขี้ไงพอเราขี้แล้วเราก็หิว
อิ่ม <laughs>
เอาจริงจริงกินกาแฟแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะเหมือนมันแบบสักพักอะสักชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงเอาแล้ว
รุนเรื่อง
กุกกักกุกกักกุกกักอยู่แล้ว
ระบบขับถ่ายดีนะเนี่ยอืม
เฮ้ย มาโอติ้งเลยเหรอ งั้นลงก่อนแล้วกัน ใครลงตรงไหนไม่รู้ละ
โกดังนี่แหละกู นี่ไงมันจะมีคนนี่แวบมาด้วยเรา เนี่ยเรียบร้อยแล้วหนึ่ง
เฮ้ยน้องวีของพี่ว่าไง
ใครวะ
อยากเล่นเกมกับพี่เหรอ ฮัลโหล
ผมยิงยิงไม่ได้เลยวันนั้นผมไปเล่นแต่ผมเบื่อ
โอ้โห
เฮ้ยโหมีคนนอยวาโลแรนต์อีกแล้ววะคืออะไรครับเนี่ย
เอาวะล่ะเอาวะล่ะ
เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานกับวันนี้นะคือผมยิงไม่โดนเลยผมไม่เล่นเลย
อ๋อไอที่เองส่งรูปมาให้พี่ดูอะนะ
จริงเหรอ
ใช่ไม่เห็นสกอร์ไหมล่ะ
โอ้โหนี่มึงยิงไม่ได้ก็ ถ้าถ้ามึงยิงไม่ได้คือกูไม่ได้เลยอ่ะบี
เอาเอาจริงยิงไม่ได้จริง ไปเล่นมาโดนเพื่อนด่า
เฮ้ยกู
โอ้ยถ้าน้องบีโดนเพื่อนด่า
น้องปุ๊กก็โดนเพื่อนประนามแล้วแหละถ้าอย่างนั้นนะ
ใช่
ขนาดนั้นเลย
น้องบีไปเล่นอะไรมาน้องบีไปเล่นไอ้นั่นมาเอเปก
เล่นในเพก
เอเปกนี่คือแบบว่า ต้องลากเมาส์แบบว่า ไอ้นี่เลยนะ เห็นนะ ลากเมาส์ตามตัวเลยเฮียแล้วตายอย่างยากอะ
ใช่
ต้องอยู่ฝั่งมึงเหรอ
ฝั่งผมสามตัวเลยพี่
โอเค
อ่ะแล้วเล่นอะไรอะบีตอนนี้
เพิ่งออกเอเปกไหม
อยู่โซนไหนอะ
อยากเล่นอะไรไหม
บนหัวบนหัว
อยากเล่นวาโลไหม หรือว่าพักกัน
ลบทิ้งไปแล้ว
จริงวะเนี่ย
ไม่เป็นจริงหรอก
โอ้โห
พอก่อนมารู้อ่ะ ยิงแบบ ผมสมเพชตัวเองอะพี่
ไอ้กูกูก็ลบไปตอนนั้นลบแล้วก็โหลดมาใหม่
น็อกดีครับ
เผื่อเกมมันบั๊กไงเกมมันบั๊กหรือเปล่าว่าไอ้เหี้ยเป้าไม่ตรงอะไรเงี้ย
สวยตรง เดี๋ยวที่นั่น
พอตรงยิงไม่โดน
โหน่งบอกว่าอะไรวะยังอยู่ในส้วมอยู่เลย
เพจ Facebook
มี
อ๋อพี่
คืออะไร
พี่กดตามไปแล้ว
ไม่รู้เขา
โหน่งมึงขี้แตกเหรอ
<laughs>
ไอ้โหน่งขี้แตกแน่เลยว่ะ
เขาท้องเสียหรือเปล่า
ไม่ใช่ท้องเสียเขาเรียกว่า
ลงไฮไลท์บ้างป่ะเนี่ยช่วงนี้
เขาเรียกว่าถ้าเรียกอย่างสุภาพก็อุจจาระพรั่งพรู
ลงไฮไลท์บ้างป่ะ
นี่จบแล้ว
ช่วงนี้
ข้างหลังเรามีว่ะ
นี่ โอ้โหมุมสูงนี้เล่นยากเลยพี่
ใช่อยู่บนหัวเรา ขึ้นมาหลอยมันได้ปะ
เจอเสียงอยู่ฝั่งนี้
ไม่เห็นว่ะอืม
ผมดันเลยนะ
อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ วิ่ง เอ๊ะมีตัวเดียวเหรอ อยู่เนินเนี่ย ยังอยู่อยู่ตรงยังอยู่
ขับรถหนีไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันมี มันมีเดี๋ยวนะ มีกี่ตัว
ห้องน้ำนี่ห้องน้ำข้างหน้า
ใช่ใช่ไอ้ตัวข้างนั่งเลย อีกตัว
ล้มแล้วตัวเดียว
มีอีกตัวนี่มีสองตัว
โอเคครับ สวย
นี่ไง
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ
โอเคกำลังไปครับ มีตรงที่ mark ด้วยนะ
โอ้โห
ตรงที่ mark มีตี้หนึ่ง
เอาเบอร์สี่ตายแล้วเหรอ
ใช่มันโดนตัวข้างบนนั่นแหละยิง
อ๋อ
มันยืนทำอะไรไม่รู้ ตัวข้างหลังเข้ามันยิง บนเขา
โอ้โหบนเขาโอ้โหไปไม่ได้เลยเนี่ย
เหมือนกับมึงได้ยินเสียง ฮัลโหลพี่เอ
หืม
จัดการมันสิเฮ้ย
จัดการอะไรเรา
หยุดปั๊มก่อนได้ตรง
เหลา
อาเราหิวคิว
อ๋อหิวก็มา
ผมอยู่ห้องน้ำนี่ตัวนึงยังอยู่เลย เนี่ยยังอยู่
อืมพี่ เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่ยิงนะมันไม่วิ่งมันยืนนิ่งเลยนะนะ
อืม ไอ้สัส
อุตส่าห์เล็งอยู่
วิ่งไปแล้ว
หุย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  หุยสิ สิ
เอาไอ้ตรงโดนเหรอ
มันก็แค่เฉียวอะพี่
ที่เดิมเหรอ
เต็มหัวครับ
หมายถึงมัน
เออใช่ใช่เรื่องผมไปรถเลยพี่
อ๋อโอเค
นี่ โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น มีแถวบ้านด้วยเหรออุ้ยหลังคานั่นนี่หว่า
พาเหรอ
เออใช่หลังคาอะไรนะ
โบสถ์ไอ้โกดังเหรอ
ตรงเนี้ย เออโกดังโกดัง ก็ว่าอยู่ผมหลบมุมนี้ได้อยู่
ที่นี้ไปไหนแล้ววะ มีฝั่งนี้เหรอ หลังเงินแน่
ว้าว
ไอ้หนุ่มมันกินอะไรไปวะน่ะ ไม่เห็นแล้วว่าธงหลังคาโกดังไม่โผล่แล้วอะ
ได้พี่ไม่หัวแล้วพี่ เอ็ม โฟร์ ที่พี่หาเจอแล้วพี่
โอเคขอบใจมากใช้ไปก่อนเลยธงเดี๋ยวพี่ก็ไปเก็บจากธงแล้วกัน
โอเคโอเคอะไรครับเนี่ย ทำไมกูโดนอยู่คนเดียววะเนี่ยวันนี้
แง่แง่
โดนจากไหนโกดังอีกเหรอ
เออใช่พี่กูดังคนเดียวเลยเนี่ย
เอาละ นั่นน่ะโดนหนึ่งเม็ด แม่โชว์สามชาด้วย มันแอบแล้วว่าธงโกดัง
ใจตัวเองอะ
มันแอบด้วยนะเออ
ใช่มันกลัวธงไงธงยิงสามชาใส่มัน
โอเค บอกเฮ้ยนี่คนไทยนี่หว่าต้องหลบแล้วเออ
เฮ้ย
เออ
ของเยี่ยน
ฝั่งนู้นแม่งเดือดจังวะ
ไข่ต้มน้ำพี่
อืม
คืออะไรครับเนี่ยเซอร์แจ็ค เมอร์ด็อก เมอร์ด็อกตายแล้ว
เฮ้ยตัวหนึ่ง โอ้โหว้าว
ไอ้ธงว่าว
ยิงว่าวพี่ยิงว่าว
อ๋อโอเค ตกใจเลยว่ะไอ้เหี้ยเล่นเกมอยู่มึงยังมีเวลาไปได้ไงวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยทำไมมันแม่นจังวะตรงหลังลงมาแล้วตรงลงมาแล้วไปเลยไปเลย ติดบ้านแล้ว ตัวเดียวด้วย ด้านหลังธงหลังบ้านหลังบ้าน หลังบ้านฝั่งนู้นนะ ขอบขอบคุณมากธง ไอ้เหี้ยระเบิดฆ่ากูไอ้ธง
<laughs>
ดีพอ
ธงระวังนะ เฮ้ยข้างบนธงข้างบนธง อ้าวตายแล้วตัวนั้น เฮ้ยตีหนึ่งกว่าแล้วเหรอ ได้เวลาไปนอนแล้วสิ
สองสองว่ะ ที่เดี๋ยวมันอยู่ใกล้ๆแต่ไม่เห็นตัว
อยู่บ้านยาว
ว่ายาวตัวหนึ่งหลังบ้านตัวหนึ่ง โอ้โห เอ็ดลือ ตรงนี้ตัวหนึ่ง สวย เสียงบน ได้สามตัวว่ะพี่ ขาว ไม่เดินเหรอนะ สวย
โอ้โห
นี่